กลับมาอีกครั้งกับ Hishield Premium Box Set เซตปกป้องที่ดีที่สุดสำหรับ Samsung Galaxy S22 ไอเทมดีๆ ที่ไม่มีไม่ได้แล้ว ฟิล์มกระจก 3D Curve UV Glue กระจกนิรภัยกันรอยที่ดีที่สุดสำหรับ Samsung Galaxy S22 เนื้อกระจกเป็นกระจก Asahi Glass ที่ผ่านการอบพิเศษกว่า 4 ชั่วโมง ด้วยสารเคลือบ Anti Fingerprint ช่วยลดคราบมันรอยนิ้วมือ การันตีความแข็งแรงด้วยการรับประกัน 365 วัน กระจกกันเลนส์กล้อง Black Mirror Lens เป็นเลนส์คุณภาพสูง Corning Gorilla Glass จากสหรัฐอเมริกา ผ่านการอบกว่า 4 ชั่วโมง เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้มากขึ้น ผสมผสานกับเทคโนโลยี Anti Fingerprint ช่วยลดการเกิดรอยนิ้วมือ Crystal Shield เคสใสกันกระแทก ผลิตจาก TPU เกรดพรีเมียมจากเยอรมัน ผสานกับเทคโนโลยีที่ช่วยป้องกันรอยนิ้วมือและรอยขีดข่วน ด้านหลังมี Dot Matrix เป็นลายจุด เพื่อป้องกันการเกิดฟองอากาศจากการดูดของเครื่องกับเคส ตัวเคสมีเสริมมุมกันกระแทกยกสูงด้านข้างทั้ง 4 มุม นอกจาก Box Set S22 Ultra แล้ว ยังมี Box Set สำหรับ S22 Plus และ S22 กล่องเดียวครบ จบดูแลได้ทั้งเครื่อง